องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จัดงานเปิดโลกกิจกรรมประจำปี 2565 ชวนน้องใหม่ทำกิจกรรมควบคู่กับการเรียน เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา องค์การบริหารองค์การนักศึกษา ร่วมกับส่วนกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จัดกิจกรรมเปิดโลกกิจกรรมประจำปีการศึกษา 2565 เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีร่วมกัน และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ผ่านกิจกรรมที่น่าสนใจของชมรมและสโมสร โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เป็นประธานในพิธีเปิด ณ อาคารปฏิบัติการทางสถาปัตยกรรมและการออกแบบ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่น่าจะเป็นวันที่ นักศึกษาของเราครับน่าจะมีความสุขและก็สนุกสนานครับกับกิจกรรมเปิดโลกกิจกรรมครับซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าองค์การบริหารองค์การนักศึกษาครับได้มีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นร่วมกับทางชมรมต่างๆของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์ครับที่ทำให้น้องๆนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 และรุ่นพี่ปีที่ 4 ครับได้มีโอกาสได้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมที่เขาชื่นชอบนอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้วการทำกิจกรรมสันทนาการและกิจกรรมต่างๆครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นกิจกรรมในวันนี้จึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทางมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เราให้ความสำคัญในการที่จะพัฒนาบัณฑิตของเรานักศึกษาของเราให้เป็นทั้งคนดีแล้วก็คนเก่งด้วยครับ
กิจกรรมภายในงานมีพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ชมรมและสโมสร ประจำปี 2565 โดยอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และมีการแสดงของชมรมต่างๆ ที่สร้างความคึกคักและสีสันภายในงาน โดยมีชุดการแสดงของชมรมนาฏศิลป์ การแสดงของชมรม WU Cover Dance การเดินแบบของนักศึกษาในธีมกาแล็กซี่ และการแสดงของชมรมอื่นๆ อีกมากมาย
กิจกรรมนี้เนี่ยก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทางชมรมสโมสรเนี่ยเขาได้โปรโมทกิจกรรมมีพื้นที่ตรงนี้นะครับในการโปรโมทกิจกรรมเพื่อประชาสัมพันธ์ว่ากิจกรรมอะไรที่ดีๆ อยากจะแนะนำน้องๆบ้าง แล้วก็จะเป็นผลดีให้แก่ชมรม แล้วก็ให้แก่นักศึกษาที่สนใจอยากจะทำกิจกรรมด้วย เป็นการพัฒนาภาวะผู้นำเป็นการแบบให้เด็กได้กล้าแสดงออกได้ทำกิจกรรม
ปิดท้ายด้วยการแสดงคอนเสิร์ตจากนักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ สร้างความสนุกสนานและสร้างความสุขให้กับนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรม
หนูรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาเห็นว่ามหาวิทยาลัยของเรานะคะ มีหลากหลายชมรมให้เลือกมากๆเลยค่ะสำหรับชมรมที่โมน่าสนใจในตอนนี้นะคะ ก็คือชมรมพิทักษ์สัตว์ทะเลค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วโมนาเป็นคนที่ชอบไปทะเลแล้วก็รู้สึกว่า ทะเลเป็นธรรมชาติที่เราควรจะรักษาไว้อะค่ะ
ชมรมที่สนใจในตอนนี้ก็คือชมรมคนรักสุนัขค่ะ เพราะว่า ชอบส่วนตัวแล้วชอบสุนัขมากๆเลยค่ะ สิ่งที่หนูคาดว่าน่าจะได้รับก็คือการเข้าสังคมสังคมใหม่ๆ ไม่ว่าจะรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ คือน้องหมาหรือว่าสุนัขนั่นเองนะคะ ก็คืออาจจะได้เล่นกับเขาหรือว่าได้ทำอะไรที่เป็นสาธารณประโยชน์นะคะขอบคุณค่ะ
พวกเราก็มาจากชมรมผู้นำเชียร์นะคะ ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นี่เองค่ะ ซึ่งกิจกรรมของชมรมผู้นำเชียร์นะคะ ก็จะมีการแสดง งานต่างๆนะคะอย่างเช่นงานประถมนิเทศ งานประกวดดาวประดับเดือนประดู่นะคะ และก็งานสำคัญต่างๆ ของมหาวิทยาลัยค่ะ ขอฝากชมรมนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ชมรมแบดมินตันนะครับจะได้ทั้งความสนุก ได้ทั้งการออกกำลังกาย แล้วก็ได้ทั้งเพื่อนใหม่ๆมากมายเลยนะครับ
ได้เห็นด้านหลังนะครับก็คือชมรมวอลเลย์บอลมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับนักศึกษาที่เล่นไม่เป็นก็เข้ามาในชมรมของเราเราก็มีการฝึกสอนในเรื่องของทักษะต่างๆ ก็สามารถทำให้นักกีฬานั้นมีศักยภาพในการเล่นกีฬาได้ครับ อยากให้เข้ามาร่วมชมรมกีฬาวอลเลย์บอลของเราเยอะๆเพราะจริงๆแล้วมันเป็นกีฬาที่เล่นง่าย ทุกคนเข้าถึงง่ายแล้วที่เราได้จริง ๆ แล้วก็คือมิตรภาพที่ดีครับพี่กับน้องได้เล่นด้วยกัน
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริมกิจกรรมนักศึกษา ซึ่งการจัดงานเปิดโลกกิจกรรมได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เป็นการเปิดโอกาสให้ชมรมของนักศึกษา ได้แสดงผลงานและเชิญชวนนักศึกษาใหม่ที่สนใจเข้าร่วมตามความสนใจและความถนัด เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีร่วมกัน รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ต่อยอดศักยภาพตนเอง เรียนรู้ประสบการณ์ทำงานร่วมกับผู้อื่น และทำประโยชน์แก่สังคม ให้เป็นทั้งคนดีและคนเก่ง ตามเป้าหมายของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์